บางทีเป็นไหมคะ ถ่ายวิดีโอมาแต่ลืมถ่ายรูปซะงั้น ต้องมานั่งกดหน้าจอแคปหน้าจอเป็น 10 ครั้งกว่าจะได้รูปภาพมุมที่ต้องการ วันนี้ลองมาเปลี่ยนวิดีโอเป็นรูปภาพกันค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอที่เราอยากจะแปลงเป็นรูปภาพนะ เราหามุมก่อน โอเค เราอยากได้มุมนี้ค่ะ เรามาดูรูปภาพที่แปลงกันแล้ว รูปภาพออกมาสวยงามมากเลย ทีนี้มาดูขั้นตอนกันค่ะ ติดตั้งแอป Google Photo iOS กดติดตั้งแอป Android มีให้ในเครื่องค่ะ เข้าไปที่แอป Google Photo เลือกวิดีโอที่ต้องการจะแปลงเป็นรูปภาพค่ะ ได้วิดีโอแล้วกดตรงที่เป็นขีดๆค่ะ ลองเล่นวิดีโอดูนะคะ เพื่อจะหามุมที่ต้องการแปลงเป็นรูปภาพ เมื่อได้มุมที่ต้องการกดหยุดค่ะ เสร็จแล้วก็กดตรงส่งออกเฟรมค่ะ แอปกำลังแปลงวิดีโอเป็นรูปภาพ ขึ้นว่าส่งออกแล้ว แสดงว่าแปลงรูปภาพได้แล้วค่ะ 1 รูป ทีนี้ในแอปยังมีฟิลเตอร์ มีการปรับแต่งรูปภาพให้นะคะ มาดูขั้นตอนค่ะ กดเข้าไปตรงที่เป็นขีดๆอีกครั้งค่ะ ตรงสี่เหลี่ยมมุมซ้ายมือกดเข้าไปค่ะ ตรงนี้คือฟิลเตอร์ ใครไม่อยากแต่งฟิลเตอร์เพิ่มก็เลือกต้นฉบับและกดบันทึกตรงมุมขวามือได้เลยค่ะ อันนี้ลองเลื่อนให้ดูนะคะว่ามีฟิลเตอร์ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ และยังสามารถปรับแต่งแสงสีเพิ่มได้ในแต่ละฟิลเตอร์ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน กดตรงที่เป็นขีดๆค่ะ อันนี้เป็นการปรับแสง อันนี้ปรับสีค่ะ เพิ่มลดได้ อันนี้ป๊อปจะเป็นการเพิ่มความสดใสของรูปภาพค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ขึ้นว่าบันทึกแล้วแสดงว่าเสร็จเรียบร้อย ได้รูปภาพสวยงามค่ะ ยังไงก็เอาแอปนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ